เมื่อแต่งงานย้ายมาอยู่กับเขาแล้ว โดนบังคับขู่เข็น ให้ต้องไปทำงานหาเงินเข้าบ้านหรือเปล่า วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยหัวข้อนี้กันนะคะ ทุกๆคน สวัสดีค่ะทุกๆคนสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ อยู่ในมุมเดิมอีกแล้วนะคะ ชอบมากเลยมุมนี้นะคะ มองไปเห็นประตู มองไปเห็นตู้อะไรอย่างนี้นะคะ ทุกๆคนเนาะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องหัวข้อเมื่อแต่งงานย้ายมาอยู่ที่ต่างบ้านต่างเมือง ย้ายมาอยู่บ้านสามีแล้ว โดนบังคับขู่เข็น ให้ต้องออกไปทำงานนอกบ้านเพื่อที่จะหาเงินเข้าบ้านหรือเปล่านะคะ ก็เนาะวันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้นะคะสำหรับตัวเรานะคะ เมื่อเราแต่งงานย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ก็คือสามีนะคะ เขาไม่ได้แบบว่าบังคับให้เราไปทำงานเลยนะคะ มันอยู่ที่ตัวเรานะคะ เขาจะโฟกัสให้เรานะคะไปเรียนภาษาซะส่วนใหญ่นะคะ เพื่อแรกๆนะคะเขาก็จะเหมือนกับว่าจะให้เราอะเหมือนกับว่าอยู่ไปก่อน เพราะว่าให้เราคุ้นชิน คุ้นเคยกับที่นี่นะคะ เพราะว่าบางทีบางคนที่มาอยู่ที่บ้านเขาเนาะมันก็จะเกิดอาการแบบว่าคิดถึงบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้นะคะ ถามว่าสามีอ่ะบังคับให้แบบว่าให้เราอ่ะออกไปหางานทำไหมหลังจากที่แต่งงานแล้วนะคะ เหมือนกับว่าจดทะเบียนแล้วเรามีเหมือนบัตรอะ permit บ้านเขาอะค่ะ ที่เราสามารถทำงานได้อะเนาะเพราะว่าในช่วงระยะเวลาที่เรามาเยี่ยมเยียนเขามา holiday อะไรอย่างเงี้ยเราไม่สามารถที่จะไปทำงานได้นะคะ เพราะว่ามันผิดกฎหมายนะคะ ถ้าทำก็แอบทำแต่ว่าถ้าโดนจับอ่ะคุณอาจจะแบบว่าเกิดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะมีปัญหาในการยื่นวีซ่าในครั้งหน้านะคะ ที่จะมาเยือนนะคะ ดังนั้นแฟนเราก็เลยแบบว่าห้ามไปทำเด็ดขาดถึงแม้จะมีคนชวนนะคะ เพราะว่าคุณมาในนามของวีซ่าเยี่ยมเยียนท่องเที่ยวไม่ได้มาในนามของวีซ่าแต่งงานนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้มี permit ที่แบบว่าจะสามารถทำงานได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นที่เราแต่งงานปุ๊บก็รอไม่นานนะคะ เราก็ได้เหมือนเป็นบัตร permit บ้านเขาอะที่เราสามารถที่จะแบบว่าทำงานได้นะคะ เพราะว่าเหมือนเราก็เป็นประชากรของเขาไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ที่เราเริ่มแต่งงานจดทะเบียนปุ๊บเขามีหนังสือเสียภาษีส่งให้ถึงบ้านแล้วนะคะ จะบอกให้ขนาดงานยังไม่ได้ทำนะคะ แต่หนังสือเรียกเก็บภาษีนี่มาถึงก่อนเลยค่ะ พี่น้องค่ะนะคะ ก็คือสามีไม่ได้บังคับนะคะ เขาก็แบบว่าให้เราแบบว่าอยู่บ้านที่จริงอ่ะเขาอยากให้เราโฟกัสไปในเรื่องของการเรียนภาษามากกว่านะคะ เพราะว่าที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เขาจะต้องคนส่วนใหญ่นะคะ พูดเป็นภาษาเยอรมันนะคะ แล้วก็ถามว่าเขาพูดภาษาอังกฤษไหม เขาก็พูดแต่ภาษาราชการของเขานะคะ ก็คือภาษาเยอรมันเนาะนะคะ แล้วทีนี้ส่วนเรื่องที่เราได้งานหรือว่าส่วนเรื่องที่เราจะทำงานไม่ทำงานอันเนี้ยเขาไม่บังคับเลยนะคะ อย่างที่บอกไปเนาะแล้วก็ถามว่าทุกวันนี้เราทำงานไหมเราทำงานค่ะ เรามีงานทำเราเป็นผู้หญิงที่เราคิดว่าตัวเราอะโชคดีมากเลยนะ ที่พอย้ายมาอยู่เนี่ยได้ไม่กี่เดือนเนาะเพราะว่าหลังจากที่เราแต่งงาน ประมาณหลังจากนั้นประมาณ2เดือนนะคะ เราก็ได้งานเลยนะคะ เราโชคดีในตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เราจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าการหางานที่เนี่ยมันยากไหมนะคะ แล้วเราอะได้งานได้ยังไงนะคะ พอดีเราไม่ได้ลงหางานเลยนะ พอดีเรา มีพี่คนนึงเขาแบบว่าเห็นเราเป็นคนบ้านเดียวกับเขา เขาก็เลยคิดว่าเออคนบ้านเดียวกันน่าจะคุยกันรู้เรื่องอะไรประมาณนี้น่าจะโอเค เขาก็เลยให้เราอะลองไปลอง test งานดูนะคะ ก็ไปเป็นร้านอาหารร้านหนึ่งนะคะ อยู่ในเมืองซูริกเนาะ แล้วเราก็ไป test งานแล้วเราก็ ตอนที่ไป test อะเรายังไม่ได้เขียนใบสมัครอะไรเรียบร้อยนะคะ พอหลังจากที่เราไป test งานมาปุ๊บเขาเรียกเราเข้าไปคุยเราถึงไปเขียนใบสมัครงาน แล้วก็ส่ง ใบ ประวัติของเราอะไปให้ทางผู้จัดการร้านนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปสัมภาษณ์ เสร็จ แล้วก็เข้าออฟฟิศนะคะ เพื่อที่จะไปคุยกับฝ่ายบุคคล แล้วเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มงานนะคะ แล้วอยู่ในช่วงทดลองงาน 3 เดือนนะคะ ก็คือเราผ่านโปรนะคะ แล้วเราก็ได้มาเป็นพนักงาน แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบว่าพนักงานประจำนะ ก็คือแบบว่ากินรายชั่วโมงไปนะคะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะเราก็ทำงานอยู่ที่ร้านอาหารแห่งนี้นะคะ ได้จะ2ปีแล้วนะคะ ก็ปีกว่าแล้วนะคะ ถ้าเดือนกันยาปีนี้ก็ครบ2ปีแล้วค่ะ ทุกๆคน โอ้ยไม่คิดว่าตัวเองจะอยู่ได้เนาะไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้นะคะ ภาษาก็ไม่ได้เลยนะคะ จะบอกให้ภาษาดอยอะค่ะ ภาษาเยอรมันอะค่ะ เราไม่ได้เลย ก็คือได้ภาษาอังกฤษนิดหน่อย แต่โชคดีที่แบบว่าพี่คนในครัวนะคะ ก็คือ เขาเป็นคนไทยแล้วก็พวก service อะไรเงี้ยเขาก็เป็นพวกฟิลิปปินส์เนาะแล้วคือเขาคุยภาษาอังกฤษกัน บางทีเขาก็คุยภาษาเยอรมันกัน แต่ว่าเราอะไม่ได้นะคะ มันก็เลยโอเค มันก็เลยอยู่ได้นะคะ นี่แหละค่ะก็คือ หลักๆเลยที่เราจะมาบอกว่าสามีบังคับให้ทำงานไหมเขาไม่ได้บังคับค่ะเขาก็อยู่ที่ตัวเราว่าเราจะทำไม่ทำคือเราไม่ทำเขาก็หาเลี้ยงได้คือเราไม่ได้เดือดร้อนนะคะก็จะประมาณนั้น แต่ว่าถ้าเกิดพอเราได้งานทำปุ๊บมันก็ดีทั้งสองฝ่ายนะคะ เพื่อที่จะแบบว่ามีเงินเข้ามาสองทาง เก็บตังค์ช่วยกันแล้วก็เอาไป holiday ไปซื้อความสุขให้กับตัวเองช่วงพักผ่อนนะคะ ก็จะประมาณนี้ละค่ะ นี่ละค่ะก็คือ สามีบังคับไหมหลังจากแต่งงานแล้วก็แบบว่าเขาบังคับให้ทำงานไหมก็สรุปคือไม่ได้บังคับนะคะ ส่วนคนอื่นเราไม่รู้นะ แต่ว่าอันนี้เราพูดในส่วนของเรานะคะเนาะแล้วก็เดี๋ยว ครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่า ผู้หญิงไทยที่อยู่ในต่างแดนนะคะ ส่วนใหญ่เขาทำอาชีพอะไรกันนะคะ ไว้เพื่อนๆคอยติดตามกันด้วยนะ ชอบก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันเมาส์มอยหอยสังกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย